เมื่อชุมชนเปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ ทุกคนในชุมชนจึงต้องร่วมมือกันรักษาบ้านให้น่าอยู่ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี วันนี้เรามาชมชุมชนต้นแบบ รักษาสิ่งแวดล้อมและพัฒนาชุมชนให้สะอาดน่าอยู่ มีระบบการจัดการของเหลือใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีการพัฒนาอาชีพ เพิ่มรายได้ และสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับชุมชนอีกด้วย
กับผมนายสมชายสุวรรณมณี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 บ้านสันทรายยาว ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายสำหรับการจัดการขยะของหมู่บ้านสันทรายยาวของเฮานะครับ ก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อลดขยะในชุมชน สร้างระบบสุขาภิบาลที่ดีที่น่าอยู่ให้กับชุมชนสำหรับชุมชนสันทรายยาวของเฮานะครับได้เริ่มการคัดแยกขยะมาระยะหนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าทำให้ชุมชนนะครับมีขยะที่ลดลงนะครับ แล้วก็มีระบบสุขาภิบาลที่ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้คนในหมู่บ้านนะครับ สุขภาพดีนะครับ แล้วก็มีความสุขครับ
จากระยะเวลาเริ่มต้นโครงการไม่นานนัก ชุมชนได้กลายเป็นชุมชนสะอาด ปลอดขยะ จำนวนพาหะนำโรคลดลง พี่น้องในชุมชนมีวินัย รวมถึงการมีรายได้จากการคัดแยกขยะนำไปสู่การต่อยอดสู่โครงการต่างๆ มากมาย ได้แก่ โครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ในการนำขยะอินทรีย์มาทำเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ นำมาใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว แทนการใช้สารเคมี และได้ต่อยอดการปลูกพืชผักอินทรีย์ปลอดสารพิษทำให้คนในชุมชนได้บริโภคผักปลอดสารพิษ มีสุขภาพแข็งแรง โครงการลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟม โดยการรณรงค์ให้ใช้ปิ่นโต หรือตะกร้าในการใช้จ่ายตลาดหรือซื้อของ โครงการทำสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุรีไซเคิลชุมชน โดยการแปรรูปขยะไปใช้ประโยชน์ เช่น การทำหมวกจากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม กระสอบข้าว กล่องเหล้า และอื่นๆ ทำให้ชุมชนมีรายได้ มีอาชีพ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ โครงการนำขยะมาใช้ซ้ำเพื่อเพิ่มประโยชน์ ได้แก่ แก้วน้ำพลาสติก ถุงนม ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม กล่องโฟม ขวดพลาสติก ยางรถยนต์ มาเพาะพันธุ์กล้าไม้ ปลูกผัก โครงการบริจาคขยะรีไซเคิลของชุมชน นอกจากการคัดแยกขยะในครัวเรือน ภายใต้ชุมชนเอง ยังมีจุดแยกขยะกลางของชุมชน เพื่อให้ทุกคนร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน โดยนำรายได้จากการแยกขยะมาพัฒนาชุมชนต่อไปได้ ภายใต้การดำเนินโครงการที่ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งพี่น้องในชุมชน หน่วยงานราชการและอุปกรณ์ทำให้ดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนทำให้ชุมชนเป็นเมืองต้นแบบปลอดขยะ และแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดขยะครบวงจรที่มีประสิทธิภาพ พร้อมที่จะเป็นต้นแบบชุมชนเข้มแข็งในการร่วมมือกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสร้างชุมชนที่มีคุณภาพ และพร้อมที่จะถ่ายทอดไปยังชุมชนอื่น เพื่อร่วมสร้างชุมชนอื่นให้มีคุณภาพ มีความสุข และส่งต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป